ลาวตัดพ้อ ทองคำสำรองลาวต่ำสุดในอาเซียน สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาฟังความคิดเห็นชาวลาวหลังได้ทราบข่าวว่าทองคำสำรองของลาวเนี่ยนะครับ มีแค่ ศูนย์จุดเก้า ตันเท่านั้นนะครับ ซึ่งต่างจากประเทศในกลุ่มอาเซียนอื่นๆนะครับ โดยข้อมูลดังกล่าวนะครับมาจากเพจ Easy Go ของลาวนะครับ โดยประเทศไทยเนี่ยนะครับ มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มีทองคำสำรองอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ตันนะครับ เป็นประเทศที่มีทองคำสำรองมากเป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับ และอันดับ เก้า ของเอเชีย และมากที่สุดในกลุ่มอาเซียนเลยนะครับ ส่วนอันดับสองนะครับเป็นสิงคโปร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด ตัน อันดับสาม ฟิลิปปินส์ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัน อันดับสี่ อินโดนีเซีย เจ็ดสิบแปดจุดหก ตัน อันดับห้า กัมพูชา ห้าสิบจุดห้า ตัน อันดับหก มาเลเซีย สามสิบแปดจุดเก้า ตัน เจ็ด เมียนมา เจ็ดจุดสาม ตัน และแปดนะครับ ลาว ศูนย์จุดเก้า ตัน ซึ่งไม่ถึงหนึ่งตันด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเวียดนามกับบรูไนนะครับไม่อยู่ในการจัดอันดับนี้นะครับ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ มีคนลาวมาแสดงความคิดเห็นกันพอสมควรเลยนะครับ เรามาฟังกันเลยครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อเรื่องราวนี้นะครับ ซึ่งท่านแรกครับแสดงความคิดเห็นว่าส่วนลาวนั้นไม่มีทอง ต่อไปครับ พวกเขาเอามันไปหมดแล้ว ก็น่าจะหมายถึงจีนหรือเปล่านะครับ ซึ่งท่านต่อมาครับกล่าวว่าขุดทองมาสิบกว่าปี หมดภูเขาแต่ทองหาย เอ๊ะ อะไรนะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวอีกว่าลาวควรมีอย่างน้อย ยี่สิบ ตัน เพื่อให้เศรษฐกิจแข็งแกร่ง เทียบเท่าหนี้สาธารณะ หนึ่ง ปีที่ต้องจ่าย ต่อไปครับ คุณไม่ละอายใจ ก็สมัยก่อนบ้างหรือ ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวอีกว่าเราจะพัฒนาและออกจากประเทศด้อยพัฒนาในปี สองห้าหกสาม ตามที่ระบุไว้ในปี สองห้าสี่หนึ่ง แล้วตอนนี้ล่ะ ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าตามความเข้าใจ เงินสำรองคือหนึ่งในทุนสำรองของประเทศ ไว้ยามขาดดุลเพื่อใช้ในการทำนโยบายต่างๆ ในขณะที่ชาวลาวท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่าลาวอุดมไปด้วยการขุดทอง ขุดทุกวัน แต่แทบไม่มีทองคำสำรอง ซึ่งแสดงว่าสิ่งที่ขุดได้คือปล่อยให้ประเทศอื่น ขณะที่ประเทศตัวเองถูกปล่อยให้ตาย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าลาวมีทองด้วยเหรอเนี่ย ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าแล้วทองลาวมันอยู่ที่ไหนวะ ซึ่งมีคนมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าลาวมีทองด้วยเหรอครับ ซึ่งคนนี้ครับมาตอบกลับว่าเยอะแยะแต่ให้จีน บ้านเพราะรัฐบาลมาเอา ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับก็มากล่าวอีกว่าลาวเป็นประเทศที่ส่งออกทองคำจึงมีทองคำไม่มากเหมือนเพื่อนบ้าน ต่อไปครับ ไม่มีเงินสำรองไว้ ไม่รู้จักสร้างรากฐานของประเทศ ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าคนลาวมีแต่คนโกง พัฒนายังไงก็เหมือนเดิมไม่ดีขึ้น ต่อไปครับ เมื่อก่อนหมู่บ้านเราไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเพียงพอ เพราะทางราชการไม่พัฒนาบุคลากรเอง ขุดได้ก็หมดไป คอมเมนต์ต่อไปครับ น่าเสียดายที่มีแหล่งขุดจำนวนมาก แต่มีทองคำสำรอง ศูนย์จุดเก้า ตัน ต่อไปครับ ทองคำในลาวมีมากมาย แต่เจ้าของไม่ใช่คนลาวเข้าใจนะ ว่าทำไม ต่อไปครับ มีทองคำอยู่ ศูนย์จุดเก้า ตัน แต่ให้ประเทศอื่นมาขุดไป ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในอาเซียน แต่เป็นประเทศที่ล้าหลังที่สุดในอาเซียน การบริหารแทนที่จะทำงานเพื่อประชาชน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่าปัญหาคือลาว มีทองคำมากสุดในอาเซียน แต่เราไม่ใช่เจ้าของนี่สิ ต่อไปครับ ปริมาณสำรองของรัฐมีน้อยกว่าหนึ่งตัน แสดงว่าห้างทองมีทองมากกว่ารัฐบาล ต่อไปครับ เขาเก็บทองไว้ในต่างประเทศ แต่เขาไม่อยากเก็บในบ้านของเรา เพราะมันหนัก คนนี้น่าจะมาประชดนะครับ ต่อไปครับ จีนเอาไปหมดแล้ว ซึ่งท่านนี้นะครับก็กล่าวว่า ประเทศที่ขุดทองมาหลายปี แต่ไม่มีทองสำรอง ต่อไปครับ ไม่เก็บเยอะ ส่งให้ประเทศอื่นดีกว่า ชัยโย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่า ก็ประเทศลาวปล่อยให้จีนมาทำมาหากินขนาดนี้ ตอนนี้เป็นไงล่ะ ไม่อยากจะพูด พูดแล้วเจ็บใจ ต่อไปครับ ประเทศเรามีทองมากมาย แต่ไม่ได้อยู่ในคลังของลาว ต่อไปครับ โอ้ภูมิใจยิ่งนัก ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า พวกเราหาเงินเอาเงินกลับบ้าน แต่รัฐให้เขาพาทองออกนอกประเทศไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ลาวส่งออกทองเป็นพันตัน แต่มีทองสำรองไม่ถึงหนึ่งตัน คอมเมนต์ต่อไปครับ อะไรเนี่ยทำไมลาวมีน้อยแท้ ซึ่งท่านนี้ครับกล่าวว่าความอัปยศของลาว ไม่มีทองคำสำรอง ลาวจะเหลืออะไรอีกต่อจากนี้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่าลาวมีทองคำมากกว่าเพื่อน แต่ไม่มีทองคำสำรองแบบเขา และท่านนี้ครับมาตอบกลับว่าลูกหลานในอนาคตที่กำลังจะเกิด จะเหลืออะไรให้ เกิดมารับกรรมจริงๆ ต่อไปครับ มันไม่น่าเชื่อแต่ควรเชื่อเถอะนะ ต่อไปครับ ลาวขุดทองได้เยอะสุด แต่เก็บทองไว้ไม่ได้ ต่อไปครับ พวกนายทุนขายชาติ คอมเมนต์ต่อไปครับ ขนาดกัมพูชายังมีมากถึง ห้าสิบ ตัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ลาวมีเศรษฐีมากมาย แต่ลาวขาดความรวย เราควรลองคิดดูนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทองเหล่านี้ไม่ได้ขุดจากดินขึ้นมาเก็บไว้ แต่ซื้อจากตลาดกลางค้าทองคำโลก และมันเป็นทองคำสำรอง ต่อไปครับ หากประเทศของเรามีทองคำสำรองจำนวนมาก สกุลเงินของเราก็จะมีราคาแพงขึ้นด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่รู้ว่าประเทศลาวจะเกิดอะไรขึ้นอีก ต่อไปครับ ยังมีคนจำนวนมากที่คิดว่าลาวมีทองคำหรือเหมืองแร่มากมาย แต่ประเทศอื่นมีมากกว่าเรา ต่อไปครับ แม้ว่าเราจะส่งออกไฟฟ้าและทองคำก็ตาม แต่บริษัทผู้รับสัมปทานเป็นของต่างประเทศไม่ใช่รัฐบาลของเรา จึงเป็นทรัพย์สินของบริษัทนั้น ไม่ต่างจากที่เขาเช่าบ้านเราทำธุรกิจ ต่อไปครับ ขุดทองได้มากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ทองหายไปไหน หรือเอาไปขายต่างประเทศ ไม่มีทองสำรอง มีเงินมากมาย ต่อไปครับ เช่นเดียวกับเวเนซุเอลา มีน้ำมันขายมาเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี แต่ประเทศเข้าสู่ภาวะล้มละลายเนื่องจากมีหนี้สูง ต่อไปครับ สิ่งนี้ทำให้ค่าของสกุลเงินของเราอ่อนค่าลง เนื่องจากขาดความมั่นคงในทุนสำรอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอให้ประเทศมีผู้นำที่ซื่อสัตย์ มีความรู้ รู้รักชาติ ทำเพื่อชาติและประชาชน ไม่เล่นพรรคเล่นพวก เอาแต่พี่น้องตัวเองมาดำรงตำแหน่ง แต่ทำงานไม่ได้ มีความรับผิดชอบ ขอให้คนไม่ดี ได้รับผลแห่งกรรมของตนโดยเร็ว คอมเมนต์ต่อไปครับ พม่ามีสงคราม แต่เขามีทองคำสำรองมากกว่าเราเสียอีก ซึ่งท่านตอบมานะครับก็กล่าวว่า เอาไปฝากไว้กับจีน ไม่รู้หรอ และไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวลาวท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ลาว ไม่มีแหล่งทรัพย์สมบัติเหมือนเด็กน้อยจริงๆ รู้สึกละอายต่อเพื่อนบ้าน ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวลาวต่อประเด็นที่กล่าวมานะครับ ท่านรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการจัดอันดับทองคำสำรองในครั้งนี้นะครับ สามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ